นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานของเซลล์แอนนี่นะคะพี่ๆขาตอนนี้แอนนี่ได้มีการแต่งรถรอส่งมอบลูกค้าอยู่ทั้งหมดสองคันคันนี้นะคือ Ranger Sport ของคุณไอซ์นะคะคุณไอซ์แล้วก็คุณเฟอร์โน เอฟ ซี จากช่องทางออนไลน์นะคะพี่เขาเลือกเป็นชุด Wide Body Raptor ทั้งคันแบบนี้แอนก็เดิน คิว ซี เองทุกจุดเลยนะคะความสูงของตัวรถคันนี้เนี่ยได้ทำการดีดขึ้นสองนิ้วเนาะเปลี่ยนชุดยกเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยนะคะแบบที่พี่ๆเห็นนี่เลยแอนดูแลเองทุกเคสเลยนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆตั้งแต่ขั้นตอนจองขั้นตอนตกแต่งอุปกรณ์รวมถึงการตกแต่งรถด้วยนะคะและส่งมอบรถก็ยังเจอแอนอีกเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะส่วนอีกคันนึงเนี่ยก็เป็นรถ Everest Sport นะของคุณพี่เจตนะคะ เอฟ ซี จากช่องทางออนไลน์เหมือนกันนะคะพี่ๆขาก็หล่อลงตัวด้วย Everest Sport คันนี้ wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาซาตินให้ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะคันนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะโดยรวมก็ไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะคะพี่ๆขาเหลือจัดทรงล้อยางอีกนิดหน่อยนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอชมสองคันนี้อยู่เนี่ยกดติดตามแอนไว้ได้เลยนะคะแอนจะมารีวิวชมแบบละเอียดเลยและถ้าอยากได้รถหล่อๆโปรโมชั่นดีๆนะคะการดูแลดีแบบนี้นะคะพี่ๆสามารถทักหาแอนได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม เก้า เก้า หก หก ห้า แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยจ้า